เข้าโค้งเฟี้ยวๆแล้วก็เลี้ยวแหกโค้ง <laughs> พี่อันขับให้มันดีกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ <laughs> นี่ก็สุดฝีมือ แล้วโอ้โหสวยอย่างเดียวเลี้ยวไม่ได้
Rotor steer.
<laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกคนขับมาแหละขับไม่ดีนะครับผมฮัลโหลโจโจนี่คือ Red Potion เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของยามาตั้มเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงตี 2เติมเกม Racing Master ครั้งแรกผ่าน UID รับโปรโมชั่นพิเศษทันที เติมได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมฮิตอย่าง Genshin Free Fire PUBG ROV ก็เติมได้หมด และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินอีกด้วย Red Potion ตอบเร็วเติมไว ไม่รอนานบริการประทับใจ โลโลโจโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยำมะม่วง Channel เฮ้ยยำมะละกอ Channel เฮ้ยยำมะตั้ม Channel เฮ้ยถูกแล้ว วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมแข่งรถบนมือถือที่ฮิตที่สุดณตอนนี้นะครับนั่นก็คือเกม Racing Master นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปแต่งรถกันนะครับผมจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยได้ชุดแต่งแท้มาด้วยนะครับอย่างเช่น Rocket Bunny นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับนั่นก็คือ AE86 นั่นเองนะครับผม AE86 คันนี้เนี่ยแต่ง Rocket Bunny มาด้วยนะครับโหเป็นไงโคตรเฟี้ยวนะครับผมนะแล้วก็แต่งลายแบบว่าอนิเมะสวยงามมากนะครับจะบอกว่าเกมนี้ของแต่งเยอะมากนะครับผมของแต่งชิ้นแรกเลยกับรถคันแรกเลยที่ผมอยากจะพาไปดูนะครับนั่นก็คือเจ้า Ford GT ครับผม ผมเรียกมันว่าชุดแต่ง1 ล้านบาท <laughs> เพราะว่าสุ่มยากมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันที่ ต้องทำยังไงนะลืม <laughs> ผมต้องไปที่ตัวถังนะครับผมตัวถังแล้วก็ไปที่ชุดแต่งนะครับนี่มันจะมีตั้งแต่ชุดแต่งแบบนี้นะครับผมก็เป็นใส่คิ้วใส่อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีชุดแต่งสุ่มแบบนี้นะครับเป็น wide body แบบนี้เลยนะครับคือแบบโคตรสวยนะครับแต่มันมีชุดแต่งอีกหนึ่งชุดที่สวยกว่านี้ครับนั่นก็คือชุดแต่ง1 ล้านบาทครับผมนี่ทุกคนโอ้โห มันเป็นอะไรที่โคตรเท่โคตรสวยนะครับผมซึ่งโอ้โหปกติผมก็เฉยๆกับ Ford GT นะผมไม่ได้แบบอะไรมากมายนะแต่พอเจอชุดแต่งชุดนี้เข้าไปครับผมคือแบบมันสวยงามมากครับผมไม่เคยเห็นรถอะไรที่แบบสวยขนาดนี้มาก่อนนะฮะโอ้โหแล้วดูคือแบบ สวยมากนะครับโดยเฉพาะล้อนะคือแบบมีล้อแบบเรืองแสงสีฟ้าด้วยนะครับเป็นฟ้าตัดดำคือแบบสวยงามมากนะครับ diffuser หลังใหญ่ๆแบบนี้เลยฮะทุกคนโอ้โหแล้วคือแบบตีโป่งออกมาได้แบบเหมือนรถมันแบนๆนะคือแบบโอ้โหผมเป็นคนชอบรถแบบนี้มากนะครับผมสปอยเลอร์อันอย่างใหญ่นะฮะคือแบบโอ้โหโคตรสวยนะครับผมเดี๋ยวเรากดใช้งานไปเลยนะครับซึ่งจะบอกไว้ก่อนเลยว่าลายนี้ต้องสุ่มเท่านั้นนะครับผมต้องสุ่มหรือไม่ก็เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าซื้อได้ไหมนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมสุ่มได้มานะครับแล้วเปิดหลายเพชรมากกว่าจะได้ชุดแต่งชุดนี้นะครับผมก็เลยเรียกมันว่าชุดแต่ง1 ล้านบาทนะครับ <laughs> เป็นไงโคตรสวยโคตรสวย สุดยอดแห่งความสวยนะฮะสวยอย่างเดียวไม่พอเราต้องแต่งรถด้วยนะเพิ่มความแรงนะครับผมเดี๋ยวผมขอแต่งรถเพิ่มความแรงก่อนละกันนะครับผม เปลี่ยนยางนะครับผมเปลี่ยนอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ นี่อัปเกรดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ นี่ตอนนี้รถเราเลเวล5ตันนะครับต่างขาดแค่ ECU อย่างเดียวนะครับตอนนี้เป็น S บวกแล้วนะครับผม S บวกนี่บอกเลยว่าเฟี้ยวสุดๆนะฮะไปขอเอามัสแตงว่างั้นทุย <laughs> พูดผิดขอไฟขอเอา Ford GT ไปแข่งหน่อยละกันนะครับผมเดี๋ยวเราเลือกเป็น Ford GT นะครับโหเป็นรถทองด้วยนะทุกคนไม่ได้ธรรมดานะรถทองเชียวนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าชุดแต่ง1 ล้านบาทนี่มันจะเป็น ชุดแต่งไฮไลท์หรือเปล่าชุดแต่งไฮไลท์ก็คือหมายความว่าเวลาเราโหลดหน้าเกมมาเนี่ยเราจะกลายเป็นรถที่อยู่หน้ากล้องนะทุกคนดูสิว่าเราจะได้อยู่หน้ากล้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรารอดูกันนะผมว่าน่าจะได้อยู่หน้ากล้องนะเพราะว่าลายเราแต่งมานี่เห็นไหมได้อยู่หน้ากล้องทุกคนเป็นไง <laughs> ขอโชว์ชุดแต่งล้านบาทหน่อยอ้าวทำไมมาถึงก็แข่งเลยเหรอโอ้ได้โชว์แป๊บเดียวเองเอาไป โอ้แล้วทำไมมุมกล้องแบบนี้เนี่ยไปครับ ดูสิว่า Ford GT ขับดีหรือเปล่านะครับผมโอ้โหไม่มีใครตามทันเลยว่ะ <laughs> โคตรโหดทุกคนรถแรงมาก
Speed we need if we want to win.
นี่ชุดแต่งล้านบาท เป็นไง
Keep it up.
โอ้แล้ว Ford GT ขับโคตรดีอะทุกคนนะ โหทั้งแรงนะคือแบบ รถมันดูแบบว่าอันนี้มากเลยอะ รถมันดูเขาเรียกว่าไงมันแบนดีอะผมชอบมากครับรถแบนๆแบบนี้นะครับ ชุดแต่งแบบนี้คือแบบใช่เลยนะใช่เลย
Out of this world.
โอเคไปโอ้ย ขับดีมากขับดีมากแต่ว่า <laughs> ผมยังขับไม่ค่อยเก่งนะผมบอกไว้ก่อนนะ ผมนี่สายฮานะครับไม่ใช่สายแบบจริงจัง gaming นะทุกคน ถ้าให้ไปแข่งนี่ผมอาจ จะ
Pay attention to steering control and keep the body stable.
ไม่สู้เขาไม่ไหวนะครับ ผมไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะผมแบบสายฮาอย่างเดียวไงไปแง่ชุดแต่ง1 ล้านบาททุกคน โคตรสวยโคตรสวย ไปไปไปโอ้โหวิ่งดีมากทุกคนนะ โอ้ปกติผมวิ่ง ไม่ได้เร็วขนาดนี้นะคันนี้มันเร็วมาก โอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วทุกคนชอบว่ะชอบชุดแต่งนี้ว่ะคือแบบใช้ได้เลยอ่ะนี่คือชุดแต่ง1 ล้านบาทนะครับผมเป็นชุดแต่งที่สวยจัดๆนะครับไหนขอเปิดประตูหน่อยดิ เฮ้ยทำไมใส่ชุดแต่งนี้แล้วเปิดประตูไม่ได้ เปิดได้แต่ฝากระโปรงหน้านะครับผมสงสัยชุดแต่งนี้แบบเขาไม่ได้ทำแบบว่าแอนิเมชันเปิดประตูมามั้งถ้าเกิดว่าเป็นรถธรรมดานี่สามารถเปิดได้หมดเลยนะประตูนะครับฝาเครื่องอะไรเปิดได้หมดนะ แต่นี่เขาน่าจะไม่ได้ทำมานะครับคือแบบชอบมากครับชุดแต่งนี้อยากได้มานานแล้วนะสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ Red Potion เองนะครับผมเติมง่ายๆครับแค่ใช้รหัส UID เท่านั้นนะครับผมซึ่งรหัส UID เนี่ยก็ไปกันที่โปรไฟล์นะเราก็จะเจอรหัสประจำตัวเนี่ยเขาเรียก UID นะครับกด Copy นะครับแล้วก็ทักเพจเข้าไปเลยนะครับว่าจะเติมกี่บาทเติมแพ็คไหนนะครับผมซึ่งถ้าใครบอกว่ามาจากยามาตั้มนะแล้วเติมขั้นต่ำ50 บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับของแถมพิเศษฟรีไปเลยนะครับผมหรือจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะเติม9 บาทก็ได้ได้ GTR ด้วยนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากยามาตั้มด้วยนะครับจะได้ค่าคอมไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูรถทีมสปอร์ตกันบ้างดีกว่านะครับผมนี่อย่าง Mustang Mark 1นะครับผม Mustang ปี 69 นะครับมีชุดแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามีเฟี้ยวๆไหมเฮ้ย มีชุดแต่งนี้ทุกคน วิโคตรเท่อะทุกคนนะนี่โอ้โหโคตรเท่อะทุกคนนะชุดแต่งอะไรวะเนี่ย บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคือชุดแต่งอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้เรามีลายแล้วนะครับเราสามารถใส่ได้เลยฮะนี่ผมว่าผมสุ่มมาแล้วนะครับ ดูฝากระโปรงซะก่อนนะทุกคนคือแบบถ้ามันโชว์ supercharge เนี่ยมันจะดีมากเลยแต่นี่เหมือนจะเป็นเครื่อง NA นะครับผม นะมีโชว์ลิ้นขึ้นมาแบบ8ลิ้นแบบนี้เลยนะฮะ สุดยอดแล้วคือแบบเป็นลายแบบนี้ด้วยโอ้โหโคตรเท่ทุกคน นี่โอ้โห เท่แบบนี้ไม่พอนะต้องไปแต่งรถด้วยนะครับเพิ่มความแรงนิดนึงนะถ้าเกิดว่าแรงไม่พออาจจะสู้คนอื่นไม่ไหว <laughs> เอ้า ชิ้นส่วนหมดนะครับผมอะไรกันนี่ ชิ้นส่วนผมหมดก่อน แต่งก่อนแต่งก่อน แต่งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะ ใช้ชิ้นส่วนเยอะพอสมควรนะครับโอ้ยยังแต่งไม่สุดนะยังแต่งไม่สุดเสียดายมากเสียดายมาก ขอไปแข่งหน่อยละกันนะครับผมไปเอามัสแตงไปโชว์หน่อยสิ มีรถสวยๆมันก็ต้องโชว์อ่ะทุกคนนะฮะ ขอโชว์หน่อยละกันนะครับผมเฮ้ยเจอรถปิกาจูด้วยว่ะ <laughs> เดี๋ยวเรานี่ผมเป็นหน้ากล้องเลยเห็นไหม เฟี้ยวสุดๆนะครับ เอามาดูซิว่ารถเราจะวิ่งดีไหมครับกับมัสแตงชุดแต่งโคตรเท่นะครับผม เอาไป โห ชุดแต่งคือแบบ สวยมากนะครับ โอเค ไปเข้าโค้ง เฮ้ยมาแต่งเข้าโค้งดีเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าผมขับ ไม่เอา <laughs> หมุนแต่ว่าผมขับไม่เก่งนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมขับไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ
Stabilize. Don't let the car lose control.
เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังอะไรกับยามาตั้มมากนะครับผม ใครที่ติดตามผมอยู่ติดตามผมมานานก็น่าจะรู้นะว่าผมนี่สายฮานะครับ ถ้ายามาตั้มของแท้ออกโรงนี่ก็คือชนทุก แหกทุกโค้งชนทุกเสา <laughs> ไปไป
Let's go all out!
เอ้ยผม ว่า
Race to the finish line!
เข้าโค้งดีนะมาแต่งเวลา drift เวลาอย่างเงี้ยคือแบบดีมากนะครับ แต่ว่า มันเหมือนรถมันปัดเยอะไปหน่อยอะทุกคน เหมือนตูดมันออกเยอะไปหน่อย ผมว่าถ้าเอาไป drift อะ ผมว่าเอาไป drift แล้วผมว่าดีเลยนะครับต่อไปไปดูซิว่ามีรถอะไรอีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปทีม Extreme บ้างดีกว่า Extreme ไปดูอย่างเชฟโรเลต C8 ดิC8 นี่น่าจะมีชุดแต่งอยู่นะทุกคน C8 เนี่ยขอดูชุดแต่งหน่อยนะครับผมอุ้ยชุดแต่งมีโคตรเยอะนะครับผม มีแบบนี้ด้วยนะครับ เป็น wide body เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ดูเฉยๆนะ เราดูชุดแต่งสีเขียวดิโอ้ชุดแต่งสีเขียวโคตรเฟี้ยว ผมนี่เป็นคนชอบสีเขียวอยู่แล้วด้วยนะครับโอ้โหเราดูสปอยเลอร์คือแบบสวยงามมากอะทุกคน มันเหมือนปีกเครื่องบินนะทุกคนนะ เอาเรื่องจะจัดแล้วดูข้างหลังมีเทอร์โบด้วย มีเทอร์โบ2ลูกนะ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา เออฟิลฟ้าวเนี่ยขอดูชุดแต่งนี้ดิ ว้าอันนี้ชุดแต่งแบบโคตรเฟี้ยวอะทุกคน โอ้โห bumper หน้านี่กลายเป็นท่อนเหล็กไปแล้วนะโอ้โหอย่างก็เป็นรถ drift นะครับแล้วดูโอ้โหเทอร์โบใหญ่มาก ข้างหลังเทอร์โบใหญ่มากทุกคน โอ้โหคันนี้ไม่ธรรมดาทุกคนแล้วคือแบบ ติดพัดลมหม้อน้ำแยกแบบนี้เลยนะครับข้างบนแบบนี้เลยคือแบบโหโชว์เครื่องด้วย แล้วสปอยเลอร์คือแบบสวยงามมากนะราคา600เพชรนะครับผมซื้อเลยดีกว่าซื้อเลยซื้อเลย ซื้อเลยแล้วก็ใส่เลยนะครับผมไม่ต้อง คิดอะไรมากครับเพราะว่าลายนี้สวยสุดๆนะครับผม สวยงามมากสวยงามมากโอ้โหมันดูภายในได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าประตูมันจะเปิดได้ไหมเพราะว่าบางชุดแต่งมันประตูมันเปิดไปได้นะครับแล้วก็ติดกล้องรู้สึกว่าจะเป็นติดกล้อง action cam ด้วยนะทุกคนอย่างเช่นพวก GoPro อะไรแบบเนี้ยนะฮะ นะโอ้โหเฮ้ยโคตรสวยอะลายเนี้ยนะครับลายนี้สวยจริงลายนี้สวยจริงเอาไปแข่งเอาไปแข่งไปครับเอา C8 ไปลองวิ่งดูครับผม C8 เนี่ยเหมือนจะเป็นรถที่ drift ดีนะทุกคน drift ดีค่อนข้างเฟี้ยวเลยแหละมาดูซิโอ้โหชุดแต่งนี้ติดกล้องอีกแล้ว ทุกคนติดกล้องอีกแล้ว นะมันเป็นชุดแต่งที่แบบว่าเฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับผมนะลองไปวิ่งดูหูผมชอบข้างหลังมากเลยอะ ข้างหลังเทอร์โบมันลูกใหญ่มากทุกคน ดูเทอร์โบดิ ลูกยังใหญ่ทุกคนนะผมโคตรชอบเลยฮะ ไปลองวิ่งดูไปลองวิ่งดู เหมือนจะโดนแซงเหมือนจะโดนแซง เอ้ยไม่ให้แซงหรอกเว้ย จังหวะนี้ drift ไปครับ โอ้โหเป็นไงเข้าโค้งเฟี้ยวๆเข้าโค้งเฟี้ยวๆแล้วก็เลี้ยวแหกโค้ง <laughs> พี่อันขับให้มันดีกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ <laughs> นี่ก็สุดฝีมือแล้ว
Countersteer in time to stabilize the car.
นะ นี่เข้าโค้งไปฮะว้าวว้าวโหสไลด์สไลด์มั่วเลย <laughs> เอาไปทุกคน ยิงยาวกันไปยิงยาวกันไป โอ้ชุดแต่งสวยจริงครับ ผมชอบมากเลยอ่ะชุดแต่งแบบเนี้ยนะ อะไรที่เป็น wide body เนี่ยผมชอบหมดเลยนะครับ โอ้ยโค้ง <laughs> โอ้โหสวยอย่างเดียวเลี้ยวไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกคนขับมาแหละขับไม่ดีนะครับผม อย่าไปโทษรถนะครับอย่าไปโทษรถโทษคนขับดีกว่านะครับ เฮ้ยผมว่ารถแบบนี้เอาไป drift ถ้าจะมันดีว่ะ เอาไปแบบ drift ด่านหิมะทุกคนเก็บแต้มมาผมว่าสนุกเลยนะ เพราะว่ามันเป็นรถเอาไป drift นี่ทุกคนใช่ไหม ไป <laughs> ได้อยู่ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไหนดูข้างหน้านี้ ผมว่าข้างหลังก็สวยแต่ว่าข้างหน้าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ะ ผมว่ามันยังไงไม่รู้ว่ามันเหมือนเป็นพวกรถ drift จ๋าไปเลยอะทุกคน เราประมาณนั้นนะ ผมว่าข้างหน้านี่ถ้าเอาเหล็กโครงออกอะผมว่าสวยนะ แล้วแต่คนชอบด้วยแหละนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ชอบไม่เหมือนกันเนาะ ผมนี่ก็ อีกอารมณ์หนึ่งนะ ไปทุกคน500 เมตรสุดท้าย
Take your time, delay the handbrake if needed.
จังหวะนี้เข้าโค้งแวบนี่ ไม่ดิฟก็ได้นะวิ่ง circuit ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ไปโอ้โห ชอบมากเลยชุดแต่งแบบนี้ เย่เข้าไปแล้วครับผม เฟี้ยวฟ้าวสุดๆมันจะมีสุ่มชุดแต่งด้วยนะทุกคนซึ่งผมก็ไปสุ่มมาได้2ชิ้นนะครับเป็นชุดแต่งใน3คันนี้นะครับมี Ford GT นะที่ผมเรียกว่าชุดแต่ง1 ล้านบาทนั่นแหละนะครับแล้วก็มีอันนี้ของ C7 นะครับ C7 ก็เป็นชุดแต่งที่ต้องสุ่มเหมือนกันนะครับผมมันชื่อว่าอะไรเนี่ยระวังลื่นคนจับกุ้ง <laughs> อันนี้ชื่อชุดแต่งเหรอ <laughs> ชื่อแปลกดีเหมือนกันนะทุกคนชื่อแปลกดีเฮ้ยท่อออกตรงฝากระโปรงเลยว่ะเฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับแล้วก็มี AE86 Tuno นะครับผมเป็นแพนแดมนะซึ่งอันนี้ผมก็มีแล้วนะครับมีแล้วเป็นแพนแดมนะทุกคนคือแบบสวยงามมากนะครับชุดตัวถังมีอะไรอย่างอื่นบ้าง มีเป็นชุดแต่งแบบ SVJ นะมีอันนี้ด้วยนะครับ MX5 นะครับคันนี้แต่งเป็น wide body เหมือนกันนะส่วนใหญ่จะเป็นชุดแต่ง wide body แหละทุกคนนะครับ แล้วก็มีอันนี้ <laughs> ชื่อระวังลื่นปลิวไปตามลมนะฮะนะอันนี้เป็นชุดแต่ง Mustang นะครับผมเป็น Mustang ตัวใหม่นะตัวใหม่สาย BM ก็มีนะชุดแต่ง wide body นะครับสวยงามเหมือนกันนะสวยงามเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีมินิด้วย <laughs> มินิก็แต่งสวยอยู่เหมือนกันนะผมชอบสีเขียวในลายนี้ผมก็ชอบเลยมันมีลายนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยฟิวฟ้าวนี่มันลายรถ drag ทุกคนดูดิ โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ย จะเป็นชุดแต่งแบบรถ drag อะทุกคนแล้วใส่แบบยาง slick แบบหนักแบบยางใหญ่ๆแบบนี้คือเอาไว้ drag โดยเฉพาะเลยนะทุกคน <laughs> ชื่อชุดแต่งนะครับบอกว่าปรมาจารย์สปินนะครับการระเบิดที่ควบคุมได้เหมือนกันนะโอ้โหนี่คือชื่อชุดแต่งเลยเนี่ย <laughs> ก็บอกว่าการปล่อยพลังอันบ้าคลั่งของไนโตรมีเทนนะครับผมทำให้จิตวิญญาณได้รับการยกระดับที่ระเบิดควบคุมได้11 แกลลอนต่อวินาทีโอ้โหเดี๋ยววินาทีเดียว11 แกลลอน สุดยอดในความแรงอะทุกคนลายนี้ 1,600 เพชรม่วงนะครับ สำหรับใครที่ชอบแบบรถสาย drag นะทุกคน นี่ supercharge ใหญ่ๆเลยนะโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวอะทุกคนนะแล้วก็มีอันนี้เป็นของ 720S นะครับผมซึ่งเพชรม่วงผมหมดไปก่อนนะ ถ้ามีเพชรม่วงเหลือก็จะเปิดให้ดูอยู่แหละนะครับผมเดี๋ยวมันหมดไปก่อนไงอันนี้ก็คล้ายๆกับ Ford GT เลยนะครับแต่ว่าเป็นสีส้มนะฮะ สวยอยู่เหมือนกันนะครับผมชอบสปอยเลอร์นะสปอยเลอร์ใหญ่มากนะครับ นะแต่ก็สู้ Ford ลายนั้นไม่ได้นะ Ford ลายนั้นคือแบบโหสุดยอดมากนี่ Viper Dodge Viper Roadster นะครับผมคันนี้ก็ชุดแต่ง wide body โคตรสวยเลยนะโอ้โห คือแบบชุดแต่งโหดมากอะคันนี้นะครับนะคันนี้ก็488เพชรม่วงนะครับเพชรม่วงนะ มีชุดแต่งเยอะมากนะครับจะบอกว่าชุดแต่งเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ลองไปหาดูกันได้นะทุกคนคือแบบชุดแต่งมันเยอะจริงๆอ่ะทุกคนนะ <laughs> นี่ชุดแต่ง drag ของ C7 ก็มีนะครับเห็นไหม โอ้แต่ว่ายางเหมือนจะไม่ใช่ยาง slick นะมันเป็นยางเหมือนยาง semi นะครับผม โอ้โหเป็นไงเหมือนพวกรถอันนั้นเลยรถเขาเรียกรถ drag กันแหละทุกคนมันคือรถ drag กันแต่เขาเรียกว่ารถอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้นะเนี่ยชุดแต่งมันมีเยอะมากนะครับก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับก็ลองมา เฟี้ยวฟ้าวกันได้นะทุกคนนะฮะประมาณนี้อ่ะวันนี้ก็รีวิวให้ดูกันเท่านี้ละกันนะครับผมกับชุดแต่ง1 ล้านบาทนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ลองไปสุ่มกันเอานะเพราะว่าดวงใครดวงมันจริงๆนะครับ <laughs> ส่วนดวงผมนี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ Red Potion เองนะครับผมเติมง่ายๆครับแค่ใช้รหัส UID เท่านั้นนะครับผมซึ่งรหัส UID เนี่ยก็ไปกันที่โปรไฟล์นะเราก็จะเจอรหัสประจำตัวเนี่ยเขาเรียก UID นะครับกด Copy นะครับแล้วก็ทักเพจเข้าไปเลยนะครับว่าจะเติมกี่บาทเติมแพ็คไหนนะครับผมซึ่งถ้าใครบอกว่ามาจากยามาตั้มนะแล้วเติมขั้นต่ำ50 บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับของแถมพิเศษฟรีไปเลยนะครับผมหรือจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะเติม9 บาทก็ได้ได้ GTR ด้วยนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากยามาตั้มด้วยนะครับจะได้ค่าคอมไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย